ครับผมก็ซ่อมไปแล้วก็ลงไปแล้วมี เอฟ ซี สงสัยครับถามเข้ามานะครับมี power bank เก่าอยู่มี ถ่านแบบนี้นะครับ หกก้อนนะครับก็จะมาทำแบบเดียวที่ผมทำนะครับ สงสัยนะครับก็เลยถามมาเข้ามาแล้วก็มีหลายคำถามครับว่าสามก้อนมันจะทำงานไหมทำงานครับเดี๋ยวจะลองกันดูครับ สามก้อนนะครับตัวนี้ผมทำอนุกรมสามก้อนสองชุดนะครับแล้วก็มาขนานกันนะครับนี่จำไม่ง่ายครับบางทีก็หลงหลงลืมครับ <laughs> ผมก็หลงหลงลืมครับอันอันในอนุกรมอันในขนานครับคือจำไม่ง่ายครับ ขนานคือ โวลต์เท่าเดิมครับอนุกรมคือโวลต์จะเพิ่มครับสมมุติว่า เอาตัวนี้ สมมุติว่าตัวนี้โวลต์หนึ่งครับมาอนุกรมสามก้อนนะครับ ก็เป็นสามโวลต์นะครับนี่ครับแต่ถ้า เอาขนานก็ โวลต์หนึ่งสามก้อนก็จะได้โวลต์เดียวเท่าเดิมนะครับนี่ครับ ง่ายๆนะครับ อนุกรมโวลต์เพิ่มขนานโวลต์เท่าเดิมจำง่ายๆครับตัวนี้ผมก็ อนุกรมกันสาม สามก้อนนะครับสามก้อนสองชุดนะครับแล้วก็เอามาขนานกันนะครับนี่ครับ นี่เอามาขนานกันบวกใส่บวก ลบใส่ลบนะครับนี่ครับที่ผมตอนตอนผมลองนะครับก็จะได้ เกือบสิบสองโวลต์นะครับ ตัวนี้ก็ก้อนก้อนหนึ่งก็ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับก้อนหนึ่ง สาม สามก้อนก็เก้าโวลต์นะครับก็จุดเจ็ดจุดเจ็ดก็บวกเข้าไปอีกครับ เก้า สิบ สิบเอ็ดนะบ้านสิบเอ็ด <laughs> เกือบสิบสองนะครับก็ใช้ได้ครับใช้ได้ครับเดี๋ยวจะลองให้ดูครับจะลองให้ดูตัวนี้ตัวนี้สามก้อนครับนี่แยกมาแล้วครับตัวนี้ สามก้อนจะลองให้ดูนะครับ นี่ลบ จะลองให้ดูนะครับ นี่สามก้อนนะครับนี่ยังยังไม่ไม่ได้รวมกันนะครับ นี่ครับนี่คือสามก้อนนะครับจะลองให้ดูทำงานไหม นี่ครับ นี่ครับ ทำงานนะครับสามก้อนนะครับ นี่ สามก้อนก็ทำงานนะครับ นี่ นี่ฐานตัวนี้เอามาอนุกรมกันครับสามก้อนนะครับอนุกรมกัน จะได้โวลต์เพิ่มนะครับแต่ถ้าขนาน จะโวลต์เท่าเดิมนะครับ นี่ครับตัวนี้ผมก็เอามาขนานไอ อนุกรมแล้วก็มาขนานกันนะครับนี่นี่อนุกรมแล้วก็ คือมันจะได้ ใช้งานได้นานขึ้นครับ ใช้งานได้นานขึ้นนะครับแบตพวก power bank มันมันจะ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ มาอนุกรมกันมันก็จะได้ สามจุดเจ็ด โวลต์เท่าเดิมครับหกก้อนนะครับนะครับคือเอามา ไอ้เอามาขนานกันครับเอามามาขนานกันครับ <laughs> นี่ครับมันสับสนครับอนุกรมขนานนะครับนี่ครับนี่ถ้าสามก้อนแบตแบตได้ไม่ชาร์จนะครับนี่นี่ครับไม่ได้ชาร์จ นะครับผมทำไว้นานแล้วนี่ครับ นี่ มันจะอยู่ได้ ไม่ถึงวันนะครับพอมาเอามามาอีกชุดหนึ่งมาเอามาขนานกันอยู่ได้ ทั้งวันครับนี่ครับ นี่ครับนี่มันจะมันจะเริ่มอ่อนแล้วครับเนี่ย แบตไม่ได้ชาร์จนะครับ เดี๋ยวจะมาเอาขนานกัน ขนานกันคือใส่กันนี่ครับเอามาใส่กันเลยครับ เป็นสองชุดนะครับ มาพันใส่กันเลย สองชุด เมื่อกี้ใส่ใส่ชุดเดียวนะครับสามก้อนคือใช้งานสามก้อนนะครับตอนนี้ก็ก็จะเป็นหกก้อนนะครับ นี่ก็โวลต์เท่าเดิมนะครับนี่ โวลต์เท่าเดิมแต่ กระแสจะสูงขึ้นนะครับ กระแสจะสูงขึ้นแบบ power bank นะครับ power bank เท่ากับ ไอ้ แบตก้อนเดียวนะครับ แต่มันกระแสจะสูงขึ้นนะครับจะใช้งานได้นานขึ้นนะครับ เดี๋ยว ชีบก่อน นะครับ แน่น นะครับ เห็นไหมครับ มันจะแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าไฟไฟแบตมันจะหมดแล้วครับมันไม่ได้ชาร์จไว้นะครับ นี่ครับ นี่อยู่ได้ทั้งวันครับถ้าชาร์จชาร์จก่อนนะครับต้องชาร์จก่อนนี่ ทิ้งไว้เป็นเดือนแล้วครับไม่ได้ชาร์จนะครับ นี่ นี่ครับใช้ได้นะครับนี่ที่สงสัยมาครับสามก้อนสามก้อนก็ทำงานนะครับทำงานได้ ได้ครึ่งวันครับได้ครึ่งวันอยู่ครับเพราะว่า ต้องต้องอย่างที่บอกครับต้องเช็ค เช็คสายกาวเขาจะให้ลงดินครับอยู่ได้ทั้งวันแน่นอนครับ แป๊กแป๊กอย่างนี้ได้ทั้งวันครับ โอเคครับ นี่ครับแบตตัวนี้นะครับแบตอยู่กับ power bank อยู่กับพวกหน้าไฟหน้าไฟจะมีอย่างมากก็สองก้อนนะครับอยู่หน้าไฟไฟหน้าครับไฟหน้าที่ใส่หัวนะครับ จะมีอยู่ก้อนหนึ่งสองก้อนนะครับรุ่นเดียวกันครับกับ power bank นะครับ ที่ใส่ power bank นี่แกะออกมาจาก power bank นะครับนี่หกก้อน หกก้อนแกะออกมาจะมีจะมีเสียอยู่ก้อนหนึ่งครับเห็นไหมสี นี่ ต้องวัดดูวัดดูโวลต์นะครับถ้าโวลต์ไม่ถึงไม่ถึงไม่เกินหนึ่งโวลต์นะครับคือแบตเสื่อมนะครับเอาก้อนนั้นทิ้งเลยครับแล้วก็หาก้อนใหม่มาใส่แทนครับก็ใช้ได้ครับ มันมันมันจะเสียเฉพาะบางก้อนนะครับที่ power bank ที่ใช้งานไม่ได้นะครับแกะมาดูวัดดูนะครับแล้วก็มาต่อครับต่อแบบนี้ครับต่ออนุกรมกันสามก้อนนะครับแล้วก็เอามารวมกันนี่ทำอีกชุดหนึ่งมารวมกันได้ยิ่งยิ่งยิ่งนานขึ้นอีกครับเอาใส่อีกสามก้อนนะสามก้อนอนุกรมกันแล้วก็มาขนานบวกลบ ก็จะได้เวลาสูงขึ้นอีกนานขึ้นอีกครับเวลาก็จะนานขึ้นอีกครับ นี่ตัวนี้ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับก้อนหนึ่งนะครับ สามจุดเจ็ด โวลต์ คูณสามครับได้กี่โวลต์นะครับแล้วก็มาบวกกัน นี่ครับประมาณนี้ครับ สงสัยตรงไหนก็ถามมาได้ครับผม